I'm a big fan of him. I, I think he's one of the best players I had in my career as a coach. And I like him to play as much as possible. But I, th- I thought at that moment that he was seventy minutes on this level playing for the first time after more than a year is already much for him. The chance of a new injury is become bigger. And I also thought with new power, maybe we could get the second, second goal. And when you saw the game, we could score two goals. We had a little bit more power, so we started to play four four two, and uh, we get a few uh, big chances.
คำถามนะครับก็คือว่าเอ่อโค้ชเนี่ยอืมมีเหตุผลอื่นนอกเหนือจากเอ่อที่โอมาเอ่อเจ็บแล้วก็ยังไม่หายดีไหมครับ แล้วก็เอ่อมันเกิดอะไรขึ้นจริง ๆ กันแน่นะครับ โค้ชก็บอกว่าเอ่อเชื่อผมเถอะว่าผมเองก็เป็นแฟนคลับของโอมาเช่นเดียวกัน ผมก็อยากเห็นเขาเล่นเอ่อเต็มที่ เก้าสิบ นาทีเหมือนกัน แต่อย่างที่พวกคุณเห็นนะครับ รูปเกมการเล่นในวันนี้เขาเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บมาการได้ลงเล่น เจ็ดสิบ นาทีในเกมระดับท็อปแบบนี้ เอ่อถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับ แล้วก็เอ่อยังเชื่อว่าเขายังเป็นกำลังหลักของ ยู เอ อี ได้ในแมตช์ต่อๆไปนะครับ